สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนต้มลูกเดือย ต้มยังไงให้ลูกเดือยนุ่มไวสุกเร็วภายใน 10 นาที สีสันน่าทาน แล้วก็ไม่เปลืองแก๊สด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำมา1กะละมังแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอา
เม็ดลูกเดือย
ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำแช่ไว้ก่อนค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ลูกเดือยก็เริ่มบานแล้ว เจ๊ปานก็เอาไปล้างน้ำอีกสักรอบ2รอบนะคะ แล้วเราก็จะมาทำวิธีต่อไปเลยค่ะ เตรียมหม้อ1ใบสำหรับนำมาต้มลูกเดือยนะคะ และเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้ลูกเดือยนั้นนุ่มเร็ว สุกไว ใช้เวลาไม่นาน เจ๊ปานจะใช้ช้อนเป็นช้อนสเตนเลสแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปสัก 4-5 คันได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทลูกเดือยใส่ลงไปในหม้อเลย ลูกเดือยที่จะต้มนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปสำหรับต้มเลยค่ะ น้ำที่ใส่ก็เลยลูกเดือยขึ้นมาอีกสักนิ้วนึงนะคะ ให้เลยลูกเดือยขึ้นมา นำลูกเดือยมาต้มนะคะ ปิดฝาเอาไว้แบบนี้ แป๊บเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ ผ่านมาได้10 นาทีแล้วนะคะ ลูกเดือยของเราก็เดือดแล้ว ตอนนี้เจ๊ปานจะปิดฝาแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เราจะใช้วิธีเอาความร้อนที่เหลืออยู่ในหม้อนะคะ จะทำให้ลูกเดือยสุกโดยไม่ต้องต้มต่อเลยค่ะ ผ่านมา10 นาทีแล้วนะคะ หลังจากที่เราอบไว้ในนี้โดยไม่ต้องเปิดไฟอีก ไม่ต้องเปิดแก๊สแล้ว เพื่อนๆมาดูสิคะว่าลูกเดือยของเราเนี่ย สุกแบบน่าทานมากเลย จับไม่ได้เลยค่ะ เพื่อนๆมันร้อน แต่จะบอกว่ามันนุ่มมาก แล้วมันก็นิ่มแล้ว โดยไม่ต้องต้มนานเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาต้มให้นานๆนะคะ เคล็ดลับง่ายๆก็คือช้อนสเตนเลสพวกนี้นะคะ เพื่อนๆ เขาจะเป็นสื่อความร้อนที่ทำให้ตัวลูกเดือยเนี่ยสุกไวนะคะ เราก็เอาออกได้เลยหลังจากที่ต้มสุกเสร็จแล้ว มีประโยชน์มากเลยค่ะ ช้อนสเตนเลสแบบนี้นะคะ เป็นสื่อนำความร้อนเอาไปต้มได้กับทุกอย่างเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการต้มนาน แค่10 นาทีก็สามารถใช้งานได้แล้วธัญพืชต่างๆ ถั่วต่างๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ง่ายแค่นี้เอง ตอนนี้ลูกเดือยของเราก็พร้อมจะเอาไปใส่น้ำเต้าหู้ จะเอาไปทำขนม ใส่กะทิ เมนูต่างๆที่ใช้ลูกเดือย เอาไปใส่ข้าวต้ม ทำอาหารได้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าลูกเดือยเนี่ยเป็นแป้งธัญพืชชนิดหนึ่งที่เม็ดแข็งแล้วก็สุกยาก แต่วิธีนี้จะช่วยให้ลูกเดือยสุกไวน่าทาน เคล็ดลับง่ายมากๆ เจ๊ปานขอตัวเอาลูกเดือยไปทำขนมก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีต้มลูกเดือยแบบนุ่มเร็ว ในเวลาที่น้อยมากๆ ไม่เปลืองแก๊ส ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ